สัตว์ป่า
ต้องอยู่
ต้องอยู่
ผืนป่า
ต้องอยู่
ต้องอยู่
ครับ
<laughs> แล้วพอชวัตต้องอยู่ด้วย
ต้องอยู่ด้วยครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้เรามีโอกาสดีนะครับได้เข้ามาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สังกัดกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ่านี่นะครับถือว่ายิ่งใหญ่วันนี้สิ่งแวดล้อมเป็นอะไรที่ทั่วโลกต้องการอนุรักษ์ทั่วโลกต้องการสงวนไว้ให้โลกนี้เพราะว่ามันถูกทำลายล้างไปมากมายจนเกินพอแล้วและได้อยู่กับบุคคลที่ถือว่าเป็นตัวตึงของ
ครับ
<laughs> ของกรมนี้
กรมอุทยาน
แต่ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินจนถึงขั้นสูงสุดแล้ว เขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์และก็พร้อมจะทำงานรับใช้ประเทศชาติเราสืบไปกระทั่ง สิ้นอายุราชการนะฮะคือหมดอายุราชการ
ครับ
ทีนี้ ตอนนี้เราเข้าสู่ไฮซีซั่น ของการท่องเที่ยวแล้ว ลมหนาวมาแล้วเริ่มมาแล้ว อุทยานแห่งชาติของเราวนอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอะไรต่อมีอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของเราเยอะมาก
เยอะครับ
อยากให้ผอ.ชัยวัฒน์เนี่ย ดึงดูดเชิญชวน นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศนะฮะให้เข้ามา มาชมมาเที่ยวกันหน่อยฮะ
ครับ ครับปลายฝนต้นหนาวนะครับในช่วงนี้ก็
อ่า
ใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับก็ขอชวนเชิญนักท่องเที่ยวชาวไทย รวมทั้งชุมชนในพื้นที่ร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะ ตอนนี้เราเปิดการท่องเที่ยวทางทะเล แล้วก็ทางบกโดยเฉพาะลมหนาวที่จะเข้ามาทางภาคเหนือไม่ว่าเป็นทะเลหมอกแล้วก็สัมผัสอากาศหนาว ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าอุทยานแห่งชาติ ที่พร้อมจะต้อนรับกับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติครับ
อืม ภาคเหนือก็สวยอีกแบบ
ครับภาคเหนือก็ดูทะเลหมอกดูอากาศสัมผัสกับอากาศเย็น
อ่า
กับ แม่คะนิ้งครับ
อ๋อ ภาคอีสานก็อีกแบบ
ภาคอีสานตอนนี้ไปดูดาวนะครับ
โอ้
ที่สัมผัสได้ก็คือ ที่ผาแต้มนะครับสามารถไปดูดาวในบรรยากาศที่สวยงามครับ
โอ้ ดาวแบบไหนฮะโทษที
ดาวค้างฟ้า
กลางคืน เรือ <laughs> กลางคืนเนี่ยนะ
ครับ ครับดาวกลางคืน
ไปส่องกันใช่ไหม
ครับกลางคืนเนี่ยที่นั่นมันจะมืดแล้วก็สามารถที่จะเป็นแหล่งดูดาวอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันครับ
อ๋อ โอ้นะอีสานอ่ะทีนี้ภาคตะวันออกอ่ะ
ภาคตะวันออกเนี่ยตอนนี้ก็จะไปอาจจะไปเรื่องของสายมูบ้างนะครับไปที่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เกาะต่างๆแล้วก็ไปดูที่
อ๋อ
ที่มีแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางทะเลเกาะเสม็ดเกาะช้างครับ
อืม นี่ลงไปปลายด้ามขวานของไทยเรานะฮะภาคใต้ อะไรคือจุดขาย
ตอน โอ้โหตอนนี้อ่าวมายาเกาะพีพีซีมิลัน
อืม
ทันโบกแล้วก็อุทยานทางทะเลทุกแห่งวันนี้เป็นเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ
อืม
แล้วก็ทำให้เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนโดยเฉพาะไกด์แล้วก็ชุมชนในพื้นที่ตัวนี้เราถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศและรายได้หลักของกรมอุทยานนะครับ
อืม
ก็อยากจะให้เห็นเลยว่าทางทะเลเนี่ยเรามีความสวยงามและงดงามโดยเฉพาะการอนุรักษ์ไม่ว่าจะปลาฉลามครีบดำ
อืม
ปะการังแล้วก็ความสวยงามของน้ำทะเลที่ใสครับ
ครับ และรัฐบาลเองนะครับก็พยายามให้สิ่งต่างเหล่านี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ดึงทั้งคนไทยและก็ดึงดูดทั้งชาวต่างชาติให้มาเที่ยวชมเพราะมันช่วยฟื้นเศรษฐกิจชุมชนได้
ครับ
นะครับแล้วก็เศรษฐกิจปากท้อง ทางชาติของของเราได้ ก็ตอนนี้ต้องขอบคุณท่านชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนาะ
ครับ
ฟ้าลิขิตมาแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
ลิขิตมาให้ต้องสู้
สู้ครับ
กับทุกสิ่งนะที่ที่เราคิดว่ามันไม่ถูกต้องเราต้องสู้กับมัน
ครับ ครับ เรามีหน้าที่ปกป้องป่า
อืม
แล้วก็สัตว์ป่าก็ถือว่าเรา เราทำเราก็เห็นแล้วนะครับวันนี้ว่าป่าเราสมบูรณ์และสวยครับ
อืม อืมเนาะ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะฮะในการต่อสู้ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง